สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินยังเลย
โอ้โอ้โอ้
กินยังเลยจ้า
ระวังลมอ่ะ
ครับ
อยู่กับน้องมิ่งแล้วก็พี่แซมนะครับนี่
เอามืออื่นมาไหนแลนบ่
มืออื่นมืออื่นกี้ผมโตเราไปเรียน
อันนี้ อันนี้ยายกลับแล้ว
แต่ว่าเราจะเอารถน่ะเอารถดำไปเรียนซอย
เอาออกแล้วบัดนี้
เซนวนก
อ๋อ
อ่า เพราะว่าช่วงนี้มองที่มันแข็ง
เอาออกแล้ว
ก็คือจะหยุดก่อนนะ
ครับ
เออ
วิ่งขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ก้อขึ้นไปก่อนขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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 
ไปไหน
ก็เบาๆได้น้องอยู่ข้างหลังเนี่ยเจ้า จะพาน้องตกรถเนี่ย
บัว ไปเลย อ้าว เช็ดเลยต้องเช็ดเลยมันเปื้อน
เห็นหน้าพี่ไหม อี ไปแล้วครับพี่น้อง
อันนี้จะย้ายแล้ว เอารถเก็บแล้ว ค่ะย้ายรถ
ย้ายรถกลับบ้านนะคะย้ายรถน้องมิ่งได้ใส่ดินหรือเปล่าพี่เกียร์
กลับบ้านค่ะ
รถคันน้องมิ่งได้ใส่ดินไหม
พวกของเขาใส่ดินบ่ใส่จ้ะ
ใส่อยู่
ตามบอกนะไปบ้าน บอกนะว่าไปบ้าน
ค่ะแม่โคหัวลอยเบิ่งแน่ บ่เคยเห็นนะ
นี่ให้แม่โคสะบัดล้อให้ดูนะพี่น้อง
<laughs>
ถังอ่ะ ถังมาเอาบ่คุณ
ถังอยู่ในน้ำ
ถังอยู่ในน้ำมันก็หมู่บ้านเนี่ยพ่อได้เอาอยู่แล้วคุณ ถังน้ำมาเอาบ่คุณอยู่คุณ
ถังอยู่ในน้ำ
เอาไปนู่นเนี่ย
เอามีแต่ที่
โอ้ อันนี้ที่ลงมีแต่ที่ยากๆนะคะทุกคน ก็เลยต้องย้ายรถกลับก่อนนะคะ
ถ้ายากๆต้องให้น้องมิ่งขับนะ ยกล้อโชว์เลย
อันนี้ต้องยกล้อแน่นอนค่ะแม่ <laughs>
ยกล้อโชว์เลยให้น้องมิ่งไปยกล้อโชว์นะพี่น้อง โอ้ นี่นะคะ จะกลับบ้านกันเลย
จะกลับบ้านแล้วจ้า
เล็กเดียวดิ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันลงบ้านเลย
สวัสดีค่ะ
ไหน
บ้านเด็กเดียว
ว่ากันในสิบเดียว สิบสอง
อยู่ที่ตรงไหน
น้องน้ำเขียว
เดี๋ยว
โอ้ไปขายกี่อย่างของเรา
ปัจจุบัน
เดี๋ยวว่า
ก็ตื่นแต่ว่ายี่สิบเอ็ด
โอ้ยสำคัญผมไป
มุกยี่สิบเอ็ดมันไปหมู่บ้านยี่สิบเอ็ด
ผมไปรีดกันยี่เวท ถึงแห้งถึงแห้ง
เราก็ย่อคือกันเนาะ
ไปกับไปย่อ
ไปเมื่อนั้นรอบนั้น
บักไม่ได้มาเหรอคะ
ครับไม่มาวันนี้
โอ้ไป
อ๋อค่ะ
โอ้ย
ถามหาแต่หมู
ไปเรียนไหมวันนี้
ฮอเช็คเที่ยวอะไรยัง
เอาไปทำไม
จะกลับบ้านแล้ว
เอาเสื้อแดงไม่เอาไม่เอาหรอก
เขาเช็คเที่ยวยังแม่
ตรงนั้นได้กี่เที่ยวน่ะ
โอ
เช็คเที่ยวยัง
้ยี่สิบเที่ยวเนี่ยอย่าดูนะ
ยี่สิบเที่ยว น้าแซกได้กี่เที่ยวนะแซกอะ
เดี๋ยว
แซกได้กี่เที่ยวพี่
เอาไอ้เอาไอ้นี่เยอะบุกเยอะ
ได้เก้าเที่ยวครับ
โอ้
โอ้น้าแซกได้ตั้งเก้าเที่ยว
เก้าเที่ยว
ดูอยู่ในนะดูอยู่เลยนี่อ้อยดีนะ
น้าแซกได้เก้าเที่ยวนะคะวันนี้
โน เช็คที่ไหนตาอีบ่ อ๋อจ้ะ
ไปจัด
จัด
ลองเลย
วันนี้ปาตุงมาด้วย
อัดลองเลย
ไปนู่นเลยบ่
ไอ้ไปลงมาใน
ไปหาแม่พึ่งยัง
สี่สิบสี่
สี่ห้ายี่สิบ
เก็บของกลับแล้ว
สี่เที่ยว
ไข่
แปดเที่ยวแปดเที่ยววันนี้แปดเที่ยว
พี่แซงได้เก้า
โอ้พี่แซกพี่แซก
พี่แซงได้เก้า
พี่แซกต้องเลี้ยง
ได้แปดครับ
เพื่อนพี่แซก
โอ้ยแพ้ผมวันนี้แพ้ผม
เอ้ย
อ่าพี่โก้ได้เยอะได้เท่าไรเยอะน่ะ
อยู่คุณเลยผมได้หก
โอ้ยแชมป์แชมป์
อพอได้เท่าไหร่
พอได้สี่
อ๋อพอได้สี่ วันนี้ชนะอันนี้ชนะอันนี้ชนะ
ยอมไหมไม่ยอม
ยอมยอม
เออวันนี้ต้องยอม
ล้างรถกันเด้อ
มาทำไม่เลยนะ
เออลองเฮ็ด
ใส่ได้
มันไหนมันไหน
คันนั้นมันต่ำแต่ว่าเพิ่มเงินหาพัน
เฮ้ย
จวดนี่รีว่ะเพิ่มเงินหาพันเลย
โอ้เสียมิมใจปั้มนะ
บ่เสียดาย
นะห้าพันเลยนะเสียมิมนะโอ้สุดยอดสุดยอด
ป้าป้ามิม
เพิ่มเงินหาพันสุดยอดบอ
เอ้ย
ของเขาราคาหมื่นแปด
เอ้ยหมื่นแปด กันชนหมื่นแปดนะเสียมิมจะให้เขาห้าพัน
เขาใช้อีกหนึ่งปีก่อน
ไอ้คันนั้นคันนั้น ไม่ถึงเอาถึงห้าพันเอาสี่พันพอคันนั้น
สบาย
คันห่อสี่พัน
แค่สี่พันเนาะ
พร้อม turn ใช่ไหมห้าพันเนี่ยพร้อม turn ไหม
ให้เทคอะมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมันมันเข้ากันแน่เนาะกระเป๋าเพียครับ
เอาจังซี่จังซี่
ตัวนี้เนาะ
ของผมก็ได้เด้
พี่กัน
เฮ้ย
ได้เลยพอดีเลย
ส่วนมากเสียมิมจะไม่ขอซื้อนะ
ยักษ์กับไฮเทคไอ้หมอมันใส่
เสียมิม ส่วนมากจะไม่ขอซื้อมีแต่ขอฟรีรอบนี้ขอซื้อเลยโอ้สุดยอด
ใครอยากได้
ใครอยากได้
ไอ้หน้าการ์ตูนนั่นมีใครอยากได้วะ
<laughs>
ต่อต่อต่อก็ต้องต้องอนุจอคิวกันออกเก็บโดยเช็ค
เตือนด้วยอยู่เตือนด้วยท่านอยู่ไหม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ